บรรยากาศเช้าๆ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง แล่นปุ๊บจีบเลยพี่น้อง มันมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเช้าๆ พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ นะครับผม นี่รถงัวรถควายกำลังแล่นเข้าพี่น้อง รถงัวรถควายกำลังแล่นเข้า รถกำลังเข้าช่วง 6 โมงเช้าพอดีพี่น้อง ช่วงนี้ เดี๋ยวเข้าไปเช็คราคานำกันข้างในนะครับ ว่าจะเป็นจังได ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียง โอเคครับผม ไป
ครับพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งช่องตระกูลกอพอเพียงแล้วอย่าลืมนะครับ คลิกพร้อมสาย วินกระดูกงามๆ นะครับ แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ดังม่วนๆ นะครับ นี่ ชุดนี้ 350 บาทพร้อมสายนะครับ ยาว 1 เมตรเด้อ สายเพิ่นยาว 1 เมตรครับ เป็นงานตีนะครับ งานตี สร้างฝีมือเลยพี่น้อง แล้วก็บักวินพี่น้อง วินกระดูกงามๆ นะครับ มีตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่และตัวน้อยนะครับผม ตัวน้อยนี่ 150 บาท ตัวกลางตัวน้อยนี่ 150 บาท ตัวใหญ่สิเป็น 200 เด้อพี่น้อง ต่อคู่เด้อพี่น้องเด้อ ต่อคู่นะครับ งานนะครับ งานดีๆ ฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บักคลิกกระดูกนะครับผม นี่ มีให้เลือกหลากหลายพร้อมเซตแบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้เลยนะครับ ชุดละ 350 บาท เป็นงานชิคเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนบักวินนะครับ คู่ละ 200 และ 150 บาท โทรมาได้ 0857457439 โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ จะส่งได้ทุกๆ วันเลยนะครับ
สวัสดีครับ บรรยากาศเช้าๆ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานวันวาเลนไทน์นะครับ มื้อนี้วันที่ 15 แล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียง บรรยากาศมื้อนี้วันที่ 15 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งทางหลังคึกคักเลย แต่ว่ามื้อนี้เวียดนามบ่อยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นกลับตรุษจีนนะครับผม บรรยากาศนะ เวียดนามบ่อยู่มื้อนี้นะครับ ควายก็เลยส่งหลายแน่ เวียดนามกลับตรุษจีนไปเบิดแล้วพี่น้อง เหลือก็บ่กี่ละคนดอก คนสองคนนะครับผม ส่วนมากนะครับ กลับมื้อนี้กลับนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเช็คราคา อัปเดตราคานำกัน บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ขนาดตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม 6 โมงเช้าพอดีนะครับ มาเบิ่งเช็คราคานำกัน ว่าสิอยู่ส่ำใดมื้อนี้ โอเคครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอยากได้บักคลิกพร้อมสาย บักวินกระดูกงามๆ 0857457439 คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาผมได้นะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ผมมีเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเสื้อนะครับ ผู้ใดอยากได้เสื้อนำผมก็ทักมาได้ โทรมาได้นะครับผม เสื้อสวยๆ ตระกูลกอพอเพียง เป็นเสื้อแขนยาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เบิ่ง ตัวละ 350 บาท ส่งฟรีนะครับผม ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้ สั่งมาได้นะครับผม โอเคครับผม สนับสนุนค่าน้ำมันกันเนาะนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ไป พี่น้อง อู้ สองตัวนี่ ตัวผู้ ตัวงาม
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
เปิดไว้ 35,000 ตัวนั้นเปิดไว้ 47,000 ครับ
อันนั้น
เพชรลำโขง
อันนั้นลูกเพชรลำโขงเนาะ อ๋อ อันนี้ลูกเก้าเจริญตัวผู้เนาะตัวนี้ อันนั้น
35,000 ครับ เปิดไว้
35,000 อันนั้น 40,000
ตัวนั้นเพชรลำโขงครับ 47,500
47,500 อันนั้นลูกสาวเพชรลำโขง ลูกชายเก้าเจริญ เดี๋ยวเบิ่งท้าย เพิ่นเปิดไว้ แต่เจ้าของเพิ่นไปทางใดบุ เพิ่นย่างเลาะไปทางใดบุ งาม อันนี้ควายงามเพิ่น นี่ ลูกสาวเพชรลำโขง งามๆ เลย อายุปีกว่าๆ ปีกว่าๆ หางกะลามดี
เท่าใดเนี่ย
47,000 ว่าซั่น ตัวแม่น่ะ ตัว
เดือนครับซั่นครับ ครับเพิ่นว่าน่ะ
นี่ งามๆ เลยพี่น้อง สวยๆ เลย คิงดีครับ อีนี่น้อยนะ เนี่ย หน้าเขาก็ดี นี่ อันนี้ต้นชมพูเนี่ย ขาแข้งไงดี เจ้าของเพิ่นไปไสบุ พี่น้องไป ผมพายางตัว เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นบอกกันอยู่ เดี๋ยวผมพายางไปสวนทางนี้ นี่ อันนี้ก็ยกขั้วเด้ นี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง จักบาทละพอจังเสีย น่ะ 18,000 เห็นบ่พี่น้องนี่ แม่บ่ใหญ่นี่ 18,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ควายบ้านๆ อันนั้นของอีพ่อบ่น่ะ บ่แม่นเนาะ อันนี้ 18 นี่เห็นบ่ แม่แยกลูก <coughs> เดี๋ยวยางมาเบิ่งพี่ นี่ แม่บ้านๆ เด้อพี่น้อง ผมพาเช็คราคาแม่บ้านๆ เบิ่ง นี่จังซี่ ก็บ่แพงดอกพี่น้อง ผมพายาง แม่ลูก ลูกแม่ ลูกผู้มีเบิดพี่น้อง เฮาอยากได้ส่ำใดก็มาเบิ่งเอาพี่น้อง มาเบิ่งเอา ราคาก็มีหลักหมื่นกว่า 20,000 กว่า 30,000 กว่า มีเบิดเด้อพี่น้องนะ นี่ลูกออกใหม่ๆ นี่ก็มี นี่ ผู้ก็มีพี่น้อง ผู้ก็มี นี่ มื้อนี้เวียดนามบ่เข้า เวียดนามเพิ่นกลับตรุษจีน โอ้ ตัวผู้ตัวนี้ ราคาเนื้อตัวนี้ จักบาทพอ
ผมขายแล้วครับ
จะขายจักบาท
ขาย 57,000 ครับ
57,000 นี่พี่น้อง นี่แหละตัวควาย 57,000 ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ สูงร้อย พูดแล้วครับ ร้อย
เวียดนามบ่ซื้อไป
นะครับ
เอ้า มื้อนี้เวียดนามยังอยู่บ่ ขอว่าท่านไปวัดบ่
เสียนัดครับ เสียนัด
โอ้ พี่น้องนี่ โอ้ เขาไหม งามใหญ่พุ่นน่ะ ใหญ่เลย 57,000 ติ ราคานี่ 57,000 พี่น้อง คนนะ คนต่อรองกันพี่น้อง นะบ่ คู่
ครับ คู่นี่ 52,000 ครับ
คู่นี่ 52,000 ตัวเมียนะ เพิ่นขายไปแล้ว
ครับ ขายแล้วครับ
52,000 ตกตัวละ
26 ครับ
26 นี่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ควาย 26 อันนี้ขายได้ราคาควายเนื้อเด้อพี่น้อง นี่ เอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับผม นี่ใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ขายเบิดแล้วชุดนี่ โอเคเลย ไป ย่าง ย่าง ย่างเหมือน โอ้ย <laughs> พี่น้อง บางเทื่อก็อันตรายอยู่เด้พี่น้อง ย่างบ่ระมัดระวังนะ มันตำหน้าตำหลังเด้ ควายพี่น้อง อันนี้ก็ขายไปแล้วนี่ พ่นสีเรียบร้อยแล้วนี่ แม่ลูก อันนี้ควายมันๆ มื้อนี้ควายก็บ่ ควายงามก็บ่หลายดอกพี่น้อง มีแต่ควายบ้านๆ ส่วนมาก สังเกตเบิ่ง นี่มันบ้านจังซี่ เขาเจ้าก็พ่นสีไปเบิดแล้วล่ะนี่ ส่วนมากพ่นสีแล้ว เขาเจ้าซื้อในราคาเนื้อบ้านๆ นะครับ บ้านๆ ซื้อในราคาเนื้อ ว่าไงพี่น้อง ผู้ใดมาตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ ให้พกแมสนำเด้อ ไงหลาย ไงแฮง ไง ไง ไงพี่น้อง นี่แม่ลูก แม่ลูกสายมูร่าห์นะครับ ติดมูร่าห์มาแล้วนี่ บ่รู้ว่าเจ้าของไสบุ แม่ลูกสายมูร่าห์ เจ้าของเป็นไงบุ ผมบ่มีโอกาสได้ถามเลย บ่เห็นเจ้าของเพิ่น นี่ มีแต่บ้านๆ มื้อนี้ ควายงามบ้านๆ หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าควายงามบ่เท่าใด บ่เห็น ค่อยเห็น มีแต่บ้านๆ ทั้งนั้นเลยมื้อนี้ เหลียวไปไสก็มีแต่บ้านๆ มีแต่ควายบ้านๆ เอาบัวขาวเอามาขาย เอามาขายก็เอามาจูงโชว์นี่บัวขาว จักบาท 45,000 45,000 บ่
แม่ม่านแล้วใกล้ออกลูกแล้ว
แม่ม่านแล้วใกล้ออกลูกแล้วพุ้นเด้ <laughs> เป็นไงพี่น้อง แม่ม่านใกล้ออกลูกแล้ว หลานชายผม นี่ ท้องตัวใดล่ะ ในท้องน่ะ พ่อใด ฮะ
มังกรขาว
ท้องมังกรขาวว่าซั่นพี่น้อง นี่ แม่นี่ก็สูงประมาณ 130 กว่าพี่น้อง นี่ 7 เดือนกว่าแล้วนะครับผม ท้องแรกเนาะ เป็นสาวท้องแรก นี่ ขึ้นคุ้นคนพี่น้อง เนี่ย ลูบได้จับได้นะครับ นี่ เป็นควายคุ้นคนนะ เห็นบ่ ได้กินเนาะ มักมันเคยอยู่นำคนพี่น้องนี่ เบิ่งลักษณะควายเหรอ นี่เคียงดี 45,000 ว่าซั่น ไอ้กวนเอาเบอร์มา
บอกเบอร์โทร เอาจำไม่ได้แล้ว โอ้ย 065
065
028
028
7071
7071 โทรหาไอ้กวนได้ นี่ งามๆ แม่นี่พี่น้อง เบอร์มีตัวเดียวไอ้กวนมามื้อนี้ ของไอ้กอนล่างนะครับพุ่นนะ เอายกโป้ยกโป้ นี่เป็นไง แจ๋ว ไปยางต่อ ยางมึงแม่ลูก เจ้าบาทละพ่อแม่ลูกนี่ สี่เท่าไหร่ 42,000ลูกแม่พร้อม สูง130กว่าๆนี่แหละพี่น้อง เกือบ140พุ่นเด้อนี่เบิ่งลักษณะกล้วยนี่ กล้วยนอนตมกล้วยมันบ้าน นี่
เราจับ ได้เอาขึ้นมาเลย
เออ ขายที่12ดิ อีพอเราสิขายที่12ลูกแม่อย่างดี นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเอาไปเลี้ยงเอาไปจอมอยู่พี่น้องนะครับก็ต่อราคาเอา มีเบอร์บ่ขอเบอร์ได้พอ
082
082
84
84
20
20 796โทรหาอีพอได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ราคาก็ต่อรองแล้วเอา นะครับโอเคครับผม นี่กล้วยบ้านๆกล้วยผู้ใดอยากหากล้วยเลี้ยงนะครับผมก็ลองโทรหาอีพอแล้วเบิ่ง นะครับผม โอเค ไป แบ่งตัวละจักบาทเนี่ยจุงไปเนี่ย
ขายตัวละหมื่น
ขายตัวละหมื่นพี่น้องนี่กล้วยตัวละหมื่นเด้อนี่ให้เบิ่งนี่พี่น้อง ไอ FC เขาเบิ่ง กล้วยตัวละ10,000 บาทนะครับผมนี่ นี่กล้วยตัวละหมื่นอันนี้ก็แม่ลูกบ้านพี่น้อง โอ้ไงไงไงครับพี่น้องคุณนะ ไงบักคักเลยเด้ฝุ่นไงไงแบบไงขี้ดินนี่แหละบนไงยังเออ ปาดไง ไงคักไงเนี่ยพี่น้อง
เลยบ่
ผมพายางลบเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องอาจจะบ่ได้ถาม ว่าแม่หลงไผนอนนี่ดำๆนี่เอาพ่อบ่ จักบาทแล้วครับนี่
40,000ว่าจะเนี่ยแม่ลูก
40,000ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
เอ้าลูกผมตัวแม่
<laughs> ลูกตัวแม่บ่ ลูกตัวแม่ว่าท่านอีพอเราว่า ลูกตัวแม่ย่างดีห้อง40,000นี่ ห้อง40,000
ไอ้ตัวนึง
มันเหลีย
40,000สั่นอีพอเราว่ามีเบอร์โทรป่ะพอ ขอเบอร์โทรหน่อยนะ เบอร์ยัง
เอาผู้ช่วย
ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
082
082
606
606
5826
5826ตัวหาได้เด้อพี่น้องกล้วยสูง140พี่น้องนี่แล้วก็ลูกแม่ยังดีเพิ่นห้อง40,000นึงเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้
ทับแล้วแม่มัน
ทับเรียบร้อยแล้วแล้วผมเบิ่งภาพเบิ่งหน้าอีกทีนึงหน้าตาดีเด้กล้วยแม่นี่นะครับนี่ ตัวหันจากติดจอยนิดนึงเพราะมันให้นมลูกอยู่ ตัวหาเพิ่นได้พี่น้องโอเคครับ อันนี้ก็โคมนึงโคมแม่ลูกลูกผู้ อันนี้ก็ตัวผู้ นี่ตัวผู้อันนี้ราคาเนื้อ อันนี้ก็ราคาเนื้อพี่น้อง น่าจะขายไปแล้ว เอาไปติ้วเลยนี่บ่ <coughs> เท่าไหร่
35
<coughs> ลูกแม่ลูกผู้
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ยังดี
แต่ว่าคนบอกว่าลูกค่อยแกะเด้อ คนบอกไปใช้ค่อยแกะ
บ่
แต่มันออกมาก็เลี้ยงหลัง
เออเอา นี่ ราคาเท่าไหร่ก็
35,000
35,000แม่ลูกนี่พี่น้องนี่ กล้วยลูกแรกนี่พี่น้อง นี่ 35,000 บาทแม่ดอนนะพี่น้องเด้อความลูกตัวผู้เนาะ ตัวแม่เออลูกตัวแม่ ลูกแม่ย่างดี 35,000 บาทขอเบอร์พี่เดียว
065
065
985
985
7836
7836นะเบิ่งลูกมัน เป็นลูกคล้ายๆกับว่าเพิ่นมาเป็นพ่อแค่ว่าซั่น
เราไปใส่บัวแขะ
เออ นี่เพิ่นว่าอย่างมันออกแค่ก็มันก็สิออกกระเทือนนี่แหละพี่น้องนะเอาจังไปเสื่องเอาไหมนะครับผมชุดนี้ มันจังไปเสื่องเอาไหม ราคาก็35,000ราคาพอฟังเลยนะครับตัวหาพี่ติ๋วได้ อันตัวเทือกนะของไผพี่ติ๋ว จักว่าขายแล้วบ่
บัวมาห้องขายกล้วยเหนือนี่แหละ
ขายเท่าไหร่น่ะ
ห้อง50,000
เขาให้เท่าไหร่บ่นี่
ก็ให้43,000แล้ว
อ๋อ
ขายวันได้
พี่น้อง ตัวผู้ตัวนั้นน่ะ คือเจ้าของมันอยากได้50,000แต่ว่าเวียดนามให้43,000บ่ทันได้กันแต่มื้อนี้เวียดนามก็ไปเกือบเบิดแล้วล่ะ ยังสองสามคน เพราะว่าเขาเจ้าสิกลับตุจีนบ้านเขาเจ้าพี่น้อง นี่ราคาควาย50,000อ่ะ ราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อราคาเนื้อ นี่ ราคาเนื้อนะครับผมนี่ เอาให้เบิ่งเช็คให้เบิ่งราคาเนื้อ โอเคอันนี้แมวมูล่า เจ้าของเพิ่นไปเสีย บ่เห็นหรอกแต่ว่าตายให้เบิ่ง <coughs> สำหรับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมก็มีแต่มันบ้านเด้อพี่น้องผมย้ำให้เบิ่งเลยแต่มื้อนี้มันบ้านนี่แม่ลูกจังซี่ แม่ลูกจังซี่ก็20,000กว่า30,000บ่เกินนี้นะครับผมนี่ แม่ลูกจังซี่นี่อันนี้ก็ขายไปแล้ว ไปเรียบร้อยแล้วนี่ซื้อไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย มื้อนี้เป็นน้ำมาอยู่ กล้วยก็บ่ถือว่าหลายก็พอมีอยู่แต่ว่าเป็นกล้วยบ้านๆนี่แหละส่วนมาก กล้วยบ้านๆเนี่ยส่วนมากไป ผมพายางเลาะไปทางคุณโซนทางหน้า พอทางหน้าผมท่านได้ทายอยู่นะผมพายางเลาะไป ครับ ขายแล้วบ่พ่อ นี่ แม่จังซี่ก็บ่แพงนะพี่น้องนี่ นี่คู่นี่ก็ประมาณหมื่น 50,000 คู่จังซี่ คู่หนึ่ง 50,000 ประมาณนี้ ไป ผมพายางตัว นี่ ขายโลพี่ ตัวละจักบาทละนี่
35 ครับ
คู่นี่ โอ้ แม่นอ่ะ 30 ตัวเถอะ ตัวผู้
8,500 ครับ
ตัวละ 8,500 นี่ ตัวละ 8,500 ตัวนั้นขายไปแล้ว 30,000 กว่า โอเค ไป อู้ ควายงามแม่นี่ของไผวะ บ่ยีขอรอบ่ ฮะ แม่ลูกผู้ใดน่ะ หน่วย โอ้ บ่ยินเตี้ย พี่พ่อของเจ้าบ่ จักบาท 55,000 เบิ่งควายงาม โอ้ย พอสุดรอพี่น้องนี่ แม่สูง 140 ลูกก็งามงามพุ้นนะ โอ้ ลูกหยังนี่ ลูกแม่ ลูกผู้ ลูกผู้ นี่ ควายงามๆ สายพัฒนา ขาแข้งใหญ่ๆ นี่ ผู้ใดมาหาโครงสร้างใหญ่ๆ นะครับ จ่ายลูกเก่งๆ ของอีพ่อสุดหล่อ 55,000 ฮ้องไว้ซื่อๆ แต่ตัวรองเอา อันนี้ 55,000 สูง 142 อันนั้นแม่นั่น เท่าไหร่ก็ 27,000 บาท ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ ฮะ ลูกแม่พร้อม 27,000 สูงไว้ 840 อยู่เด้ ตัวนี้ก็เลย สูสี นี่ 37 38 บ่ขาดนะครับ ตามสายตา แต่ผมว่าฮอด 140 พุ้นเด้ ดีบ่ดีวัดได้ดี ลูกตัวแม่ 27,000 กับ 55,000 ขอเบอร์พ่อ
093
093
228
228
44
4467
67
โทรหาอีพ่อสุดหล่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ สองชุดนี้ละ อันนี้คือหิ้วปาท่องโก๋ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย <laughs> เลยวางไว้เต็ม บ่ โอ้ ควายดอนไปขายได้เงินเนาะ เออ เออ ฮู้จักโคตร อ่ะ ครับ ไหน อ่ะ อันนี้ก่อน
ไปรุ่นหลอกก่อน
อ่ะ ตัวแม่บ่พ่อ
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์
โอ้ พ่อพันธุ์ ลูกตัวใด
เพชรลำโขง
ลูกชายเพชรลำโขง พี่น้อง ตัวนะ
อายุ 14 เดือนหนึ่งดิ
14 เดือนว่าซั่น โอ้ย ลำชิงไหม
หนาครับ
นะ มันเป็นควายอ่าง ควายหนา
หนาคือพอมันละ
เออ
วันเต็มตัวยังวะ
นี่
วันสองข้างนี่ครบหมดเลย เขานี่กำผมใบตอง หูนี่ใบตองกาด
มีใบเกิดปะ
ใบเกิดเอกสารเรียบร้อย
เอกสารครบ
ตรวจดีเอ็นเอ ถ้าบ่แม่นลูกเพชรลำโขง ยกควายให้ฟรี
เดี๋ยวเบิ่งท้ายก่อน เบิ่งท้ายก่อน
เบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลัง
หลังตรงดี ท้ายดี ราคาเท่าไหร่ไรพ่อ
เปิดไว้ 55,000
55,000 บาท อันนี้ลูกชายเพชรลำโขง นี่
พ่อเปิดตัวเปล่าผม
นี่ กำลังงาม กำลังสัตว์ จังน้อยนี่สัตว์ขึ้นบักใหญ่เลยแหละพี่น้องเบิ่งละ 55,000 เนาะ
เดือนนึงว่ะ
<coughs> ตัวนั้นเดี๋ยวบัดนี้
ตัวนี้ลูกสาวภูเขาไฟ
อันนี้ลูกสาวภูเขาไฟ อันนี้ลูกชายเพชรลำโขง
งานนี้ครับ
อันนี้คะแนน 55 ต่อรองเอาพอเบ็นควายงาม
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ลูกสาวภูเขาไฟ
อายุ 2 ปีเศษ
2 ปีกว่า หัวโหนกโจโก้เลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่นนะ โอ้ยพี่น้อง หน้าตา
หนังหนาสาใหญ่
กะฟันน้ำนมเต็มปากอยู่เนาะ
ฟันน้ำนมเต็มปากอยู่
นี่พี่น้อง
เอาไปผสมเอา
เออ เอาไปผสมเอาเนาะ อู้ หลังตรงดี
ท้ายใหญ่ดิ หางลาม
อ่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งท้ายก่อน ผมพาเบิ่งท้ายก่อน ควันก็ดี ควันตกสวง หางลำๆ นี่ ท้ายดีเลย หลังดี จักบาทพอตัวนี้
เปิดไว้ 73,000 บาทเนี่ย
ตัวนี้ 73
73,000
อันลูกภูเขาไฟ ความสูงเนี่ย
ความสูง 145 บ่
145 บ่ขาด นี่พี่น้อง 145 เด้อ สำหรับตัวนี้ นี่ ขอเบอร์ เอาเบอร์ก่อนก็ได้
081
081
896
896
6893
6893 แล้วบัดนี้
เป็นงาม
มาดอนน้อย
ใช่ ไข่มุกขาว
อันนี้ลูกชายไข่มุกขาว ได้มาใหม่ล่าสุดเลย ประมาณ 5 เดือน ได้มาใหม่ล่าสุดเลย เบิ่งดอกเขาเบิ่งนี้เลย
ใช่ บักใหญ่เลย
นี่ดอกเขาใหญ่ดี ลูกชายไข่มุกขาว ผู้ใดมาหาดอนไปไว้นะครับผม เอาต่อแต่ก็มีราคา
15,000
15,000 บาทเนาะ
15,000 บาท
เอาเบอร์อีกเทื่อนึง
081
081
896
896
6893
6893 ชุดนี้ของพ่อเพชรนะครับ
ครับ สามตัวครับ ตัวนี้สามตัว
ยกเบิดก็ได้นะครับผม โอเคครับผม
ไหนที่เราด้วย
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ไป มาเบิ่งแม่นี่ แม่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พูดอะ ของผู้ใดนี่ อ๋อ แม่นี่ใหญ่เด้อพี่น้อง เบิ่ง พูดนะ เบิ่งขาหน้าเขา เขาสวยเลย เขาคันซ้อน เป็น คิดว่าน่าจะติดสายมูร่าห์นิดนึง ผสมมีสายมูร่าห์ติดมานำนะก็ลูก เจ้าของมันไปไสบ่ จักบาทบ่นี่พี่น้อง ไปเบิ่งกัน นี่ หน้าตาเพิ่นดีเด้เว้ย หน้าตาหวานเลย บักใหญ่เลย สูง 140 กว่า นี่ลูกเพิ่น แม่นี่งาม เจ้าของเพิ่นทำไปทางใดบ่ เจ้าของเพิ่นก็เลย นี่พี่น้อง บ่
เสียบผูกกันช่วยหน่อย ไป
<laughs> หางกะลามดีเด้พี่น้อง นี่ หางลามดีดี พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว
ท่านพูดหนูหน่อย พูดไกลๆ ครับผม
บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือเทื่อมพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับผม แสงกำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังมา นะครับ มื้อนี้เวียดนามบ่อยู่เด้อพี่น้อง เวียดนามเพิ่นกลับบ้านประเทศเพิ่นแล้ว จักบาทได้
ตัวนี้ลูกสิงโตขาว
ลูกสิงโตขาว
ควายอายุ 1 ปีครับผม
ครับ ปีหนึ่งพอดี
ครับผม
ตัวแม่บ่
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้
เปิดไว้ 25,000 ครับผม
25,000 ลูกชายสิงโตขาว นี่ แต่ว่าเป็นดำ ควายดำ นี่ เปิดไว้ 25,000
ควายตกน้ำเลี้ยงไว้
ครับ ตัวนั้นเดี๋ยวบัดนี้
ตัวนี้ลูกลุงเจริญ
ลูกลุงเจริญ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
เปิดไว้ 33,000
ตัวนี้ 33,000
ครับผม
นี่ ของเสี่ยนั่น เสี่ยนนท์เพิ่น ขอเบอร์
082
082
121
121
2295
2295
ครับผม
โทรหาได้พี่น้องนี่ครับ นี่ ต่อรองเอา โอเคเลย โอ้ ไง ไง โอ้ มีข่าวดีตัวนี้ไหม
ครับ
โอ้ ฮะ วันนี้ได้อยู่บ้านแล้ว ให้แฟงไปผู้เดียวแล้ว เออ พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ คนก็หลายอยู่เด้มื้อนี้ คนก็หลาย ควายส่วนมากมีแต่ราคาควายเนื้อพี่น้อง มีแต่ราคาควายเนื้อนะครับผม นี่ มีแต่ราคาควายเนื้อนะสำหรับวันนี้นะครับผม <coughs> ควายงามเนี่ยบ่ค่อยมีดอก เบิ่งอันนี้ก็ยัดขึ้นจนเต็มรถแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ จนสิล้นรถแล้วพุ่นน่ะ ดึงเขาอย่างเดียวเลยนะครับ ทะเบียนเมืองเลย ไปเมืองเลยพุ่นละ อีพอแล้ว นี่ชุดนี้ ชุดนี้ไปเมืองเลย ยัดได้อีกกันวะ
ได้อยู่
นั่นได้อยู่ ท่านพี่น้องหมดพี่น้อง ฮะ ฮะ นับแบ่งกันผู้ไทยนำแน่เนี่ย พี่น้องอะ คนซื้อขายกันพี่น้อง บรรยากาศก็ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมื้อนี้ก็ซื้อขายกันดีอยู่นะครับ ส่วนมากก็มีแต่ฮ้อยไทยกับฮ้อยไทยล่ะ เวียดนามเพิ่นก็บ่อันนั้นปานใด บ่อยู่ เพราะว่าเวียดนามเขาเจ้ากลับบ้านไปตรุษจีนนะครับผม โอเคครับผม นี่เห็นบ่
แม่สูง 140
นี่ 35,000 แม่นี่ แม่ลูก ลูกผู้ แม่สูง 140 อยู่ นี่ชุดนี้ แต่ว่าหันจากจ้อยนิดนึง 35,000 ราคานี่ก็ฮ้อง นี่ มันก็ตกน้ำเลี้ยงเลยพี่น้อง ช่วงนี้มันจ่อยนะครับ หญ้าบ่ค่อยมี นี่ โครงสร้างดีเด้ ขาแข้งใหญ่ดีอยู่ นี่ 35,000 บาท
ขายตะกี้ขาย 150,000
<laughs> มีเบอร์บ่วะ
มี
เอาเบอร์มา
084
084
229
229
3462
3462 โทรหาพ่อเวทได้นะครับผม นี่ชุดนี้ โทรหาพ่อเวทได้ ชุดนี้ แม่ลูก 35,000 แม่โครงสร้างใหญ่ๆ เลย ดากใหญ่ๆ สูง 140 กว่า 41 42 บ่ขาดดอก โอเค ไป ไปย่าง บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง มื้อควายอาจจะบ่ค่อยได้ถามหลายปานใดดอก แต่ว่าพามาย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งบรรยากาศนำกัน โอ้ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มานำเสนอข้อมูลนะครับ ผ่านช่องยูทูบทุกๆ สัปดาห์คือเก่าแล้วพี่น้องนะ นะครับ มีหน่อยมีหลายกับถ่ายให้เบิ่งคือเก่านะครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งคือเก่า นำเสนอให้เบิ่งคือเก่านะครับผม ผู้ใดอยากได้บักคลิกพร้อมสาย บักวินกระดูกงามๆ 0857457439 นะครับผม โทรหาได้นะครับผม มีส่งนะครับ ส่งบริการเก็บเงินปลายทาง ปีนี้ผมเฮ็ดเสื้อพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เสื้อผมก็อยู่หน้าคลิปนะครับ ผมแปะให้เบิ่งอยู่นะครับผม เสื้อสนใจก็ทักมาได้นะครับผม ตัวละ 350 บาท ส่งฟรีด้วยนะครับผม สนจิตสนใจก็อยากได้เสื้องามไปใส่นะครับผม ก็ทักหาได้นะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตลงคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอสัปดาห์นี้นะครับผม สัปดาห์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่ สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ